สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์กวนน้ำให้ใสในหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับเขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่าสารส้มวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่23เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช2565นะครับ วันนี้เนี่ยสารส้มจะมาทำความเข้าใจกันสักนิดหนึ่งเรื่องของสินเชื่อกับหนี้เสียมันมีความสัมพันธ์ มันมีความเชื่อมโยงกันอย่างไรแต่ที่แน่ๆเนี่ยหัวข้อวันนี้คือสินเชื่อธุรกิจขยายตัวนะครับเป็นผลดีหนี้เสียลดลง ตรงกันข้ามกันเลยแต่ว่าเป็นผลดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับ เริ่มต้นอย่างนี้ครับ สารส้มเนี่ยบอกว่าเมื่อมีการเปิดประเทศเมื่อมีการเปิดกิจการผลประกอบการของธุรกิจภาคส่วนต่างๆก็เริ่มที่จะกลับมาขยายตัวเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ภาคธุรกิจการท่องเที่ยวเองโรงแรมการคมนาคมขนส่งก็กลับมาคึกคัก ภาคอสังหาริมทรัพย์ที่เคยมีคนตีค้องร้องเป่านะครับว่าจะต้องล่มจมแน่ๆต้องหลับไม่ตื่นต้องเขย่าขวัญกันไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ มันก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่ปั่นกระแสแล้วก็ต้องการโจมตีรัฐบาลกันแต่อย่างใดตรงกันข้ามครับ ส่วนใหญ่จะกลับมามีกำไรขยายตัวยอดขายในทำนิวไฮกันเลยนะครับโดยเฉพาะ บริษัทของตระกูลชินวัตรด้วยซ้ำไปนะครับไปดูได้ครับบริษัทอสังหาริมทรัพย์38บริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะครับทำรายได้จากการโอนกรรมสิทธิ์สินค้าประเภทบ้านและคอนโดมิเนียมรวมกันแล้วทั้งหมดเท่าไหร่รู้ไหมครับ 148,529 ล้านบาท แล้วก็ล่าสุดครับธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้มีการเปิดเผยที่ผลการดำเนินงานของระบบธนาคารพาณิชย์ในไตรมาสที่ 2/2565 ออกมาปุ๊บมันก็สะท้อนให้เห็นภาพแนวโน้มธุรกิจและก็เศรษฐกิจไทยได้อย่างน่าสนใจทีเดียวนะครับเอาอย่างนี้กันแล้วกันสารส้มบอกว่า ใจความและก็สาระสำคัญเนี่ยสรุปได้ดังต่อไปนี้นะครับประการที่ 1 ระบบธนาคารพาณิชย์ไทยเนี่ยต้องถือว่ามีความเข้มแข็งครับเพราะอะไรครับเพราะว่ามีเงินกองทุนแล้วก็มีเงินสำรองแล้วก็มีสภาพคล่องเนี่ยอยู่ในระดับสูงมากนะครับสามารถที่จะเป็นกลไกสำคัญในการที่จะสนับสนุนสินเชื่อเพื่อรองรับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในระยะถัดไปได้เลย ระบบของธนาคารพาณิชย์เนี่ยนะครับมีเงินกองทุนอยู่ทั้งหมด 3,076.6 พันล้านบาทจะตีเป็นหน่วยตีเป็น ย่อยอะไรก็แล้วแต่ลองคำนวณดูกันแล้วกันนะครับ 3076.6 พันล้านบาทหน่วยมาอย่างนี้ คิดเป็นอัตราส่วนเงินกองทุนต่อสินทรัพย์เสี่ยงหรือว่า BIS ratio เนี่ยจะอยู่ที่ 19.6% ก็แล้วกันนะครับ อัตราส่วนเงินสำรองที่มีต่อสินเชื่อด้อยคุณภาพจะอยู่ที่ร้อยละ 166.6 แล้วก็อัตราส่วนสินทรัพย์สภาพคล่องเพื่อรองรับกระแสเงินสดที่อาจจะไหลออกในภาวะวิกฤต อยู่ที่ร้อยละ 185.5 เอาเป็นว่าตัวเลขเหล่านี้เนี่ยถ้าใครไม่ทราบไม่เป็นไรครับแต่โดยสรุปก็คือว่ามีความมั่นคงมีความปลอดภัยในระดับที่แข็งแกร่งมากนะครับก็คงจะมีแต่คนโง่แล้วก็คนบ้าเท่านั้นแหละครับที่จะมั่วเอาว่าสถานการณ์เหมือนกับช่วงวิกฤตเศรษฐกิจเพราะว่ามันเทียบกันไม่ได้เลยคนละเรื่องกันเลยนะครับนี่เป็นประการที่1ประการที่2ครับ ธนาคารพาณิชย์เนี่ยนะครับมีผลประกอบการปรับตัวดีขึ้นจากปีที่แล้วโดย หลักจากการเติบโตของสินเชื่อที่ทำให้รายได้ดอกเบี้ยสุทธิเพิ่มขึ้นประกอบกับค่าใช้จ่ายสำรองที่ลดลงนะครับ เอาอย่างนี้ภาพรวมการเติบโตของสินเชื่อในระบบธนาคารพาณิชย์เนี่ยในไตรมาสที่2ปี 2565 ขยายตัวต่อเนื่องนะครับอยู่ที่ร้อยละ 6.3 ด้วยกันสินเชื่อธุรกิจขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ 8 เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว แล้วก็สินเชื่อธุรกิจ SME ขยายตัวได้จากมาตรการสินเชื่อฟื้นฟูเป็นสำคัญนะครับส่วนสินเชื่ออุปโภคบริโภคก็ยังคงขยายตัวได้ในอัตราร้อยละ 3 ถึงแม้ว่าจะชะลอตัวไปบ้างจากไตรมาสก่อนก็ตามนะครับ สินเชื่อที่อยู่อาศัยแน่นอนครับยังขยายตัวตามอุปสงค์ต่อที่อยู่อาศัยก็เริ่มกลับมาขยายตัวได้เช่นเดียวกัน นี่เป็นประการที่2ประการที่3ครับด้านคุณภาพของสินเชื่อเป็นยังไงบ้าง ธนาคารพาณิชย์เนี่ยนะครับยังคงให้ความช่วยเหลือกับลูกหนี้แล้วก็มีการบริหารจัดการพอร์ตของสินเชื่อเพื่อดูแลคุณภาพของสินเชื่อโดยรวมอย่างต่อเนื่องนะครับส่งผลให้ยอดคงค้างสินเชื่อด้อยคุณภาพของระบบธนาคารพาณิชย์ในไตรมาส 2 ของปี 2565 เนี่ยลดลงมาอยู่ที่ 527.9 พันล้านบาท ท่านผู้ฟังไปตีหน่วยเอาเองนะครับหรือว่าคิดเป็นสัดส่วน NPL ต่อสินเชื่อรวมเนี่ยก็อยู่ที่ร้อยละ 2.88 ฟังตรงนี้เข้าใจง่ายกว่านะครับในขณะที่สัดส่วนสินเชื่อที่มีการเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญของความเสี่ยงด้านเครดิตต่อสินเชื่อรวม ทรงตัวอยู่ที่ร้อยละ 6.09 ครับ นี่คือประการที่ 3 ประการที่ 4 ครับระบบธนาคารพาณิชย์ของไทยเนี่ยมีกำไรสุทธิในไตรมาส 2 ของปี 2565 จำนวนทั้งหมด 64.7 พันล้านบาทหน่วยท่านไปคูณเองนะครับ ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นจากไตรมาสเดียวกันของปีก่อนหน้านี้หรือว่าของปีที่แล้วร้อยละ 7.2 ด้วยกัน มาจากไหนครับ ก็มาจากนี่แหละครับการขยายตัวของสินเชื่อที่ทำให้รายได้ดอกเบี้ยสุทธิเนี่ยเพิ่มขึ้นประกอบกับค่าใช้จ่ายสำรองที่ลดลงไปหลังจากที่ธนาคารพาณิชย์ได้ทยอยกันสำรองไว้ในระดับสูงตลอดช่วงโควิด -19 นี่คือประการที่ 4 ประการที่ 5 ครับสารส้มบอกว่าฟันธงไปเลยตรงนี้นะครับ ต่อให้พลเอกประยุทธ์ยังเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป เศรษฐกิจประเทศก็ไม่ล่มจมแล้วก็ไม่ล่มสลายแล้วครับมีแต่จะขยายตัวดีขึ้นไปเรื่อยๆตามปัจจัยเศรษฐกิจโลกแล้วก็มาตรการฟื้นฟูเศรษฐกิจภายในประเทศนี่แหละครับ แล้วก็ยังรวมไปถึงมาตรการในการกระตุ้นการบริโภคการลงทุนภายในประเทศที่เริ่มจะเกิดดอกออกผลมากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนเรื่องการส่งออกพืชผลทางการเกษตรก็ดีขึ้นเกือบทุกตัวเลยทีเดียวนะครับเรื่องการท่องเที่ยวจากต่างประเทศที่จะทะลักเข้ามาในช่วงครึ่งปีหลังก็จะมาช่วยเติมเต็มในจุดนี้ด้วยนะครับ สารส้มสรุปอย่างนี้ครับบอกว่า ถ้าเศรษฐกิจประเทศจะชิบหายเนี่ย มันมีอยู่ประการเดียวเท่านั้นแหละครับก็เป็นเพราะว่านักการเมืองเสงเคร่งบางคนบางพวกนี่แหละครับที่เที่ยวไปปั่นกระแสเพื่อที่จะแย่งอำนาจรัฐเหล่านี้นี่แหละครับแค่นั้นเอง